สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาขึ้นกระเช้านะครับที่โรงแรมเมอร์เคียวนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปยัง โรงแรมนะครับเมอร์เคียวที่อยู่บนบาน่าฮิลล์นะครับผม ตอนนี้เราก็ออกจากสนามบินกันมาตอนนี้เราก็ กำลังเข้าสู่นะครับโรงแรมเมอร์เคียว ครับ เวลาเดินทางนะครับหลังจากออกสนามบินเราใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาที ครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็แวะมินิมาร์ทนะครับผมเพื่อซื้อ มาม่านะครับ น้ำดื่ม เบียร์นะครับแล้วก็ของใช้สำคัญที่เราจำเป็นนะครับ สำหรับการจองห้องพักนะครับกลุ่มของเรานะครับของผมก็ได้จองผ่าน booking ดอท คอม นะครับก็คือเราจองล่วงหน้า จองจองผ่าน booking ดอท คอม แต่ก็คือสามารถมาจ่ายเงินนะครับได้ที่จุดเช็คอินได้เลยนะครับ สำหรับการจองห้องพักนะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับผมว่าก็คือเรานะครับ ต้องทำการจองล่วงหน้าอย่างน้อยหกเดือนนะครับผมเพื่อที่จะได้ราคาถูกหรือไม่ก็มากกว่านั้น นะครับถ้าเราจองแบบ ใกล้วันที่เราจะมาถึงนะครับราคาค่าห้องก็จะได้มันก็จะ ได้ราคาที่สูงนะครับผมแนะนำ จองเนิ่นๆนะครับจะได้ราคาถูก เมื่อเรามาถึงนะครับชั้นแรกนะครับก็จะมีพนักงานมาช่วยยกกระเป๋านะครับเพื่อที่จะขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับ ขึ้นลิฟต์ไปชั้นสอง เป็นเคาน์เตอร์ reception นะครับเพื่อที่จะทำการเช็คอินครับผม เมื่อเราออกจากลิฟต์มานะครับผมก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเคาน์เตอร์ ของ reception นะครับ ที่เราได้สำรองห้องพักไว้แล้วเราก็จะไปติดต่อตรงที่เคาน์เตอร์ด้านซ้ายมือนะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับสำหรับการเช็คอินก็คือพาสปอร์ตนะครับของทุกคนแล้วก็ เอกสารการจองห้องพักนะครับหรือ voucher นะครับ เพื่อใช้ยืนยันกับพนักงานนะครับว่าเราได้ทำการจองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจองของเรานะครับก็คือ จองห้องพักสำหรับสี่ท่านนะครับแล้วก็จะมีฟรีกระเช้านะครับหรือเคเบิลนะครับสำหรับสองท่าน เราต้องซื้อเพิ่มอีกสองท่านนะครับก็อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น ดองนะครับผม อันนี้เราต้องซื้อเพิ่มก็เป็นล้านหนึ่งแสนนะครับ ดอง ก็ประมาณตกคนละ ห้าหกร้อยกว่าบาทนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการเช็คอินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พนักงานก็จะได้ให้เอกสารเราเกี่ยวกับห้องพักนะครับ แล้วก็ตั๋วเคเบิลนะครับ ตรงนี้เราจะต้องแสดงต่อเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อที่จะเดินทางต่อไปบนเขาบาน่าฮิลล์นะครับ เพื่อที่จะขึ้นเคเบิลนะครับผม พนักงานที่นี่นะครับ เขาก็น่ารักกันดีทุกคนนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายเป็นกันเองครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกันไปนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องไปกันเองเนาะ ไม่มีพนักงานมาส่ง แต่ว่าก็คือมีทางเดียวที่จะไปได้นะครับ เราก็เดินนะครับ ขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ ก็จะมีทั้งบันไดเลื่อน แล้วก็บันได ปกตินะครับ ตอนนี้เราก็เลือกขอเลือกขึ้นบันไดเลื่อนกัน ครับ ดูที่ครับทุกคน เราก็เริ่มสูงขึ้น ขึ้นมาที่สูงเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะถึงนะครับ เคเบิลนะครับ ก็มีทั้งสอง ก็คือต้องเดินขึ้นไปอีก บันไดเลื่อนหนึ่งนะครับ ก็คือต้องเดินขึ้นบันไดเลื่อนสองครั้งครับผม วันนี้เรารู้สึกดีมากครับ ไม่ค่อยมีคนเยอะนะครับ ก็เลยเป็นแบบชิลๆครับผม และแล้วเราก็มาถึงนะครับ ตรงกระเช้านะครับ ก็จะมีพนักงานนะครับ คอยต้อนรับครับผม ปกตินี้กระเช้าหนึ่งสามารถขึ้นได้ประมาณ ห้าหก คนนะครับ ตอนนี้เราก็มา กันสี่คนนะครับ ก็ไม่เบียดกันมาก ก็จะมีพนักงานนะครับ คอยให้ความช่วยเหลือครับ ก็แนะนำเรา เริ่มออกไปมันก็จะรู้สึกวิววิวเสียวๆนิดนึงนะครับ แต่เมื่อขึ้นไปข้างบนแล้วมันก็จะรู้สึกแบบว่าเป็นปกติเนาะ เหมือนกับ เหมือนอะไรก็อธิบายไม่ถูกนะครับ เนี่ยจังหวะตรงเนี้ยครับ มันจะ รู้สึกแบบวิวนิดเดียวพอแต่มองออกไปนะครับ ดูครับ บริเวณแบบรอบๆสวยครับ มีน้ำตกด้วยที่เราผ่านก็จะมีน้ำตกนะครับ กระเช้าก็จะนำเรานะครับนะครับ อยู่ข้างล่างก็จะเป็นที่เราเช็คอิน ก็จะเริ่มสูงเรื่อยๆครับผม ประมาณเหมือนกับว่าเราจะผ่านภูเขานะครับ สามสี่ ลูกก็ว่าได้นะครับ มันจะเริ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม ยังไงก็ชมบรรยากาศกันนะครับ ผมไม่อยากตัดต่อมากอยากให้เห็นบรรยากาศกันเต็มๆตลอดระยะนะครับ ที่เราเดินทางมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็ คือ อยากให้ทุกคนเห็นจริงๆนะครับ ว่ามันสวยครับ สวยมากครับผม ตอนนี้เราก็เริ่มไต่ขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม เห็นข้างล่างนะครับ เป็นเหมือนกับมีแดดนะครับ อากาศปลอดโปร่งโปร่งใสนะครับ และต่อไปนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเจอหมอกนะครับผม หมอกที่หนามาก ครับ อารมณ์ตอนนี้ก็คือเหมือนกับเราเริ่มไต่ขึ้นไปนะครับ กับภูเขานะครับ ทีละลูก ทีละลูกนะครับ ก็คือไม่ใช่ลูกเดียวที่แบบว่าจะขึ้นแบบขึ้นเขาไปแบบลูกเดียวยาวอย่างนี้นะครับ เหมือนเราข้ามเขาไปทีละลูก ทีละลูก ทีละลูก เพื่อจะไต่ขึ้นไปนะครับ ให้ไปถึง เขาที่สูงที่สุดนะครับผม เห็นไหมครับ มัน มัน มันเหมือนมีเขาหลายลูกอะครับผม เอาจริงๆนะครับ ก็คือมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราแบบคิดไว้ คือแบบ เออ โอเค มันก็เหมือนแบบ จริงๆ คือคิดไว้แบบ มัน มันน่ากลัวเนาะ แต่จริงๆแล้วคือเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว มันรู้สึกแบบว่า เออ มันปลอดภัยอะครับ มันปลอดภัย ตอนนี้เราก็จะเริ่มเข้าม่านหมอกแล้วนะครับผม ลึกๆนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจนิดนึงนะครับผม เมื่อครั้งหนึ่งในชีวิตเรานะครับ ได้มานั่งกระเช้านะครับ ที่ ศึกษามานะครับ ผมก็เหมือนกับประมาณว่าเป็นกระเช้าไฟฟ้านะครับผม ที่สูงและยาวที่สุดในโลกนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ที่อ่านมาถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ หรือผู้ชมท่านใดนะครับ คิดว่ามันไม่ใช่ก็รบกวนแจ้งเข้ามาให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือเท่าที่ศึกษามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือบรรยากาศมันดีมากครับ ตลอดระยะเวลานะครับ ที่เดินทางนะครับ ผ่านกระเช้าก็จะมีภูเขาน้ำตกวิวทิวทัศน์สวยมากครับผม ข้างบนนะครับก็จะเป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะครับ ที่ข้างบนบาน่าฮิลล์นะครับ ที่เราจะไปพักนะครับผม สำหรับบางคนนะครับผมถ้าจะ ขึ้นกระเช้าแบบนี้นะครับ คิดว่าตัวเองนะครับ มีความกลัวหรือว่ามีความแบบว่ารู้สึกตื่นเต้นยังไงผมแนะนำนะครับ ก็คือพกยาดม ยาลม ยาหม่อง หรือไม่ก็หมากหมากฝรั่ง หรือไม่ก็ พวกขนมขบเคี้ยวอะไรเงี้ยครับ มันจะช่วยให้เราเพลิดเพลินนะครับ กับการเดินทางของเราได้นะครับ และแล้วนะครับกระเช้าก็พาเรามาถึงจุดปลายทางนะครับผมเพื่อที่จะไปเช็คอินที่โรงแรมเมอร์เคียวนะครับตอนนี้เราก็มาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีพนักงานนะครับรอต้อนรับเราอยู่ข้างบน ยังไงก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ การเดินทางนะครับเข้าห้องพักที่โรงแรมเมอร์เคียวครับผมสวัสดีครับ